สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานะฮะสำหรับโครง AR แล้วก็โครง MA ที่เป็น Open Box ไม่ว่าจะเป็นตามกล่องหรือว่าอัปเกรดนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหาก็จะเป็นตามกล่องเนาะ อ่ะ เรื่องอะไรโดดเบี้ยวนะฮะ โดดเบี้ยว อันนี้หลายคนน่าจะเจอกันโดยเฉพาะโครง AR หลังจากขึ้นจัมป์แล้วมันเบี้ยวนะฮะ โดดไม่ตรงไม่ลงรางนะฮะ มันเกิดจากตรงนี้นะ อันนี้คือตัวจัมป์ใช่ไหม มันเกิดจากที่ตัวเบรกด้านหลังเนี่ยนะ มันไปสะกิดตัวจัมป์ใช่ไหม พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เนื่องจากว่าด้านหน้าของโครง AR มันมีความเบาและมันจะไปหนักที่ด้านหลังทำให้เวลาขึ้นเนี่ยมันมีการมันเบาพอเบาปุ๊บโครงตัวด้านหน้าของตัวโครงรถเนี่ยมันไปเกี่ยวกับขอบรางนิดนึงสะกิดนิดนึง แต่ว่าเนื่องจากตัวด้านหน้ามันเบาใช่ไหมก็เลยทำให้แบบเอียงโครงแล้วก็มีสิทธิ์หลุดรางได้สูงนะฮะวิธีแก้ไม่ยาก ให้เราถอดเบรกตรงนี้ออกคือไม่ต้องใส่แค่นั้นเลยนะฮะก็จะทำให้โดดตรงมากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ผล 100% นะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่รถจะอยู่ในรางมากขึ้นนะครับเนี่ยแกะออกไปเลยนะ ไม่ต้องใช้นะฮะ แล้วคำถามต่อมาพี่ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็จะเบรกยากใช่ไหมใน Open Box เอาเบรกหลังมาใส่ด้านหน้าได้ไหม จริงๆแล้วเขาไม่ให้ใส่นะ แต่ว่าบางร้านเขาอาจจะโยนให้ลองถามแต่ละร้านดูนะฮะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ผิดกฎที่ว่าเป็น Open Box ตามกล่อง แต่มันแค่ใส่ผิดจุดนะ นี่ต้องถามทางร้านก่อนว่าเอาด้านหน้า เอาเบรกหลังด้านหน้ามาเอาเบรกหลังมาใส่ด้านหน้าได้ไหม ต้องถามร้านนะครับ ย้ำว่าต้องถามร้านนะอันนี้ต้องย้ำไว้ก่อนเผื่อใครเอาคลิปผมไปอ้างเองว่าอ๋อผมดูจากช่อง White Cat แล้วเขาบอกว่าเอาด้านหลังมาใส่ด้านหน้าได้พี่ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องถามแต่ละร้านนะ เพราะบางร้านเนี่ยมันก็ใส่ได้ บางร้านก็ใส่ไม่ได้ อันนี้คือวิธีการแก้เบื้องต้นนะฮะสำหรับการที่ว่า AR เนี่ยโดดเบี้ยวนะ ให้ถอดเบรกหลังออกแค่นั้นแหละ มันก็จะไม่เบี้ยวแหละ โอกาสเบี้ยวน้อยลงนะครับ แต่ไม่ได้ยืนยันว่าเอ้ยมันเข้าราง 100% อะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูเกี่ยวกับลายสนามด้วยนะ อ่ะ แล้ว FMA ทำไม FMA มันก็มีเบรกหลังนี่พี่ มันสะกิดนิดนึงอ่ะ เพราะว่าก้ามปูหลังเนี่ย ตัวส่วนด้านล่างมันมีขูดรางหน่อยๆ ใช่ไหม จริงๆแล้ว FMA เนี่ยนะ มันมีมอเตอร์ด้านหน้าใช่ไหม ทำให้ ด้านหน้ามันหนัก พอด้านหน้ามันหนักเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร จุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ด้านหน้า ทำให้โอกาสที่ตัว ทำให้การโดดครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะ โดดเตี้ยกว่าตัว AR ซึ่ง AR เนี่ย เวลาโดดมันโดดเหินแบบนี้นะ พอ FMA มอเตอร์มันหนักด้านหน้า มันก็จะโดดความประมาณนี้ ทำให้โอกาสที่จะลงสนามแล้วไม่หลุดรางมันเยอะกว่า นี่นะ โอเค MA โดดเบี้ยวเหมือนกัน ส่วนหนึ่งมาจาก เบรกด้านหลัง นะ มันไปขูดกับขอบละมามันไปสัมผัสพื้นกับตัวจัมก่อนเงี้ย ทำให้ พอมันสัมผัสพื้นจัมก่อนเนี่ยทำให้การโดดมันเบี้ยวนะ เวลาเหินนะมันจะมีเอียงเล็กน้อย บวกกับ ตัว MA หรือ MS มันไม่มีเพลาขับ มันไม่มีแกนเพลาที่เป็นตรงๆด้านข้างเนี่ยนะ แล้วมันก็เลยทำให้ MA หรือ MS เนี่ยมันเหวี่ยง มันมีแรงหมุนเหวี่ยงตามมอเตอร์ รู้สึกมอเตอร์จะหมุนไปด้านขวาใช่ไหม ทำให้รถอ่ะมันจะเอียงไปด้านขวาเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะในการทำให้โดดเบี้ยว วิธีแก้นอกจากจะถอดสเกิร์ตด้านหลังที่เป็นเบรกตรงนี้ออกก็ไม่มีแล้ว ทำใจอย่างเดียวนะฮะลุ้นเอาอย่างเดียว โอเค ก็ ประมาณนี้ ซึ่งสรุปอีกครั้งว่า Open Box ตามกล่อง หรือจะเป็นอัปเกรดก็ตามที วิธีแก้ไม่ให้สำหรับโครง AR หรือ MA ไม่ให้มันเบี้ยวก็คือแค่ถอดสเกิร์ตหลังออก มันจะช่วยได้ทำให้การโดดเนี่ยลงรางมากขึ้นไม่มีหลุด แต่ต้องย้ำว่า มันไม่ใช่ว่าการันตี 100% ผมตีให้อันเนี้ย โอกาสที่ทำให้โดดไม่เบี้ยวเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10-20% แค่นั้นเองนะฮะสำหรับตัวการติดสปอยเลอร์หรือสเกิร์ตที่เป็นเบรกด้านหลังของโครงเฉพาะโครง AR หรือ MA นะฮะ โอกาสที่จะทำให้โดด ลงรางมากขึ้นมีการเพิ่มแค่ 10-20% นะแต่ไม่เต็มร้อยนะครับที่เหลือก็ลุ้นกันเหมือนเดิม ก็ตามนี้เนาะวิธีแก้เบื้องต้น จริงๆแล้วผมว่าพวก มือเก่าอ่ะมันรู้กันอยู่แหละ อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่จะทำขึ้นสำหรับมือใหม่ หรือเพิ่งเข้าวงการแล้วไม่ได้เล่น Open Box FMA หรือ ไปลองอยากลองโครงใหม่ๆที่ไม่ใช่มอเตอร์หน้า เพื่อไปเล่น Open Box ก็จะแนะนำเบื้องต้น ประมาณนี้นะ สรุปอีกครั้งนะฮะ ก็คือวิธีทำไม่ให้โดดหลุดรางสำหรับ Open Box ตามกล่องโครง AR หรือ MA ก็แค่ให้ถอดเบรกด้านหลังออกแค่นั้นเองนะ เบรกด้านหลังใส่ด้านหน้าได้ไหมอยู่ที่ร้านนะครับ อยู่ที่ร้าน นี่ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ร้านก็ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเล่น Open Box ตามกล่องและเราจะลองใส่เบรกด้านหลังไปใส่ด้านหน้าเพื่อชะลอไม่ให้ จัมไม่ให้ขึ้นจัมแล้วมันเหินนะฮะ ก็ต้องถามร้านก่อนว่าพี่เบรกหลังใส่ด้านหน้าได้ไหมแค่นั้นเองนะ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณา ท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ รถทามิย่ามันจะไปซื้อที่ไหนก็แนะนำร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ